ผมจำได้ว่าผมอายุสักประมาณ 7-8 ขวบ ผมได้รู้ว่าพ่อของผมเนี่ยครับเป็นเพชฌฆาตประหารชีวิตไปแล้ว 7 ราย ผมรู้สึกกลัวว่าพ่อของผมจะบาป ผมเลยชกมวยแล้วก็เอาเงินไปทำบุญล้างบาปให้พ่อครับ สวัสดีครับ ผมเด็กชาย ระฟ้า อัครเทวา ชื่อเล่นและชื่อนักมวยของผมคือ ฐานทัพครับ ผมอายุ 10 ปี ส่วนสูง 139 น้ำหนัก 32 กิโล ผมเริ่มซ้อมมวยตอนอายุ 7 ขวบ ซ้อมมาปีหนึ่งยังไม่ได้ชกเลยครับ มาเริ่มชกจริงๆเนี่ยครับคืออายุ 8 ขวบ ชกไฟแรกที่จังหวัดฉะเชิงเทราได้ค่าตัวประมาณ 800 บาทครับ ไฟแรกนะครับคือชนะเลย ผมเอาเงิน 500 บาทนะฮะแล้วก็อีก 300 บาทเก็บเอาไว้ 500 บาท เอาไปไถ่ชีวิตโคกระบือเลยครับ ครั้งแรก คือเริ่มทำบุญตั้งแต่ครั้งแรกเลยครับ ผมจำได้ว่าผมอายุสักประมาณ 7-8 ขวบ ผมได้รู้ว่าพ่อของผมเนี่ยครับเป็นเพชฌฆาตประหารชีวิตไปแล้ว 7 ราย ผมรู้สึกกลัวว่าพ่อของผมจะบาป ผมเลยชกมวยแล้วก็เอาเงินไปทำบุญล้างบาปให้พ่อครับ ก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองนะครับที่มีความฝันที่อยากจะช่วยพ่อครับ ผมจะออกไปบริจาคของตามสถานที่ต่างๆ สลับกันไป ตัวอย่างเช่น วัดพระบาทน้ำพุ บ้านสงเคราะห์เด็กพิการ และบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการ แต่มาช่วงโควิดเนี่ยครับคือผมจะเจอกับคนที่ตกงาน คนที่ยากไร้บ่อยๆ ผมเลยนำข้าวกล่องและน้ำดื่ม เอาไปบริจาคตามชุมชนต่างๆครับ ซึ่งมันทำให้ผมได้รู้จักกับอสม.ในเขตใกล้บ้านผม จนทำให้ผมรู้ว่าชุมชนต่างๆ นั้นมักจะมีผู้ป่วยชราจำนวนมาก และมีเด็กที่ติดเตียงจำนวนมากครับ ผมเลยชกมวยและนำค่าตัวนักมวยของผมนะครับ ไปซื้อกางเกงผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่ และกางเกงผ้าอ้อมสำหรับเด็กนำไปบริจาคในชุมชนต่างๆครับ ผมคิดว่าผมจะสร้างเป็นมูลนิธิขึ้นมาเลยครับ เป็นมูลนิธิกำปั้นล้างบาปครับ <laughs> ในความฝันนะครับ อยากจะเป็นมูลนิธิที่ช่วยทั้งสัตว์และช่วยทั้งคนที่ยากไร้ครับ ผมมีไอดอลเป็นพี่ชายครับ พี่ชายผมนะครับเป็นนักกีฬามวยสากลทีมชาติไทย ก็อยากจะไปชกมวยสากลอยู่ด้วยนะครับ แต่ มามวยไทยไกลขนาดนี้แล้วครับ คิดว่าน่าจะเลิกไม่ได้แล้ว เป้าหมายของผมนะครับ คือผมอยากจะเป็นแบบพี่ชายก่อนเลย ไม่ได้หวังอะไรมากครับ หวังก็แค่ทำให้ดีที่สุดครับ เรื่องการเรียนนะครับ คือผมกะว่าผมจะเรียนให้สูงๆเลยครับ เพื่อที่จะได้มีความรู้การเปิดตัวงานอะไรต่างๆครับ
ถามว่าเรามองว่าอยากให้เขาไปไกลขนาดไหนผมก็ไม่ได้กำหนด ว่าจะต้องไปถึงระดับประเทศหรือระดับอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าคนเราแต่ละคนเนี่ยเวลาประสบความสำเร็จมันโอกาสมันมีไม่เท่ากันมันก็แล้วแต่ดวงชะตาแล้วแต่ฝีมือแต่ว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยมองว่าให้น้องเขาเป็นคนดีทำในสิ่งที่ดีส่วนหน้าที่ของเราก็จะผลักดันเขาให้ไปที่ที่ ไกลที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะครับ
ผมก็ต้องขอขอบคุณในณที่นี้เลยนะครับ ที่ติดตามผมมาตลอด ผมขอบคุณจริงๆครับ และผมสัญญาว่าผมจะทำทุกๆอย่างให้ดีที่สุดครับ